การประเมินผลงานการปฏิบัติตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ผู้จัดทำข้อตกลง นายประยูร ใจซื่อ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษาโรงเรียนบ้านสะแร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ประเภทของสถานศึกษา สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้าพเจ้าขอรายงานผลการปฏิบัติตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ซึ่งเป็นตำแหน่งและวิทยฐานะที่ดำรงอยู่ในปัจจุบัน ประจำปีงบประมาณ 2566 ต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน เป็นไปตามที่กคศ.กำหนด 2. การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ลักษณะงานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านสะแรมีมาตรฐานการเรียนรู้เป็นไปตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครูผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีองค์ประกอบที่ถูกต้อง สามารถนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงได้ จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านสะแรมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และร่วมปฏิบัติการสอน ส่งเสริมให้ครูได้ศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบ Active Learning จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ครูจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบที่ริเริ่มพัฒนาสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงตามหลักสูตร 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนให้ครูจัดทำและนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรกำหนดจากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ครูและนักเรียนสามารถเลือกใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนากระบวนการนิเทศภายใน มีการกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ให้การช่วยเหลือ แนะนำ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และครูมีความก้าวหน้าทางวิชาการ สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนา วิเคราะห์ วิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลการจัดการเรียนรู้ ไปวางแผนแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ผู้บริหารและครู มีการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่ตรงจุด และสามารถพัฒนากระบวนการบริหารจัดการภายในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น 2. ด้านการบริหารการจัดการศึกษา 2.1 การบริหารการจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารงาน4ฝ่าย จัดทำคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน และบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษา มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศเพื่อวางแผนพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสมรรถนะตามหลักสูตร จากการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 2.3 การจัดการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 5 ขั้นตอน โดยการประสานความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จากการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีความเข้มแข็ง นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี และปรับปรุงแผนให้มีความทันสมัย เหมาะสม จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษา มีนโยบายกลยุทธ์ และนวัตกรรมการบริหารที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนานวัตกรรมมาใช้พัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ตามความเหมาะสม ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงในสถานศึกษา จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงและมีผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาโดยการสร้างความร่วมมือกับผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน หน่วยงานองค์กรต่างๆ มีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนตามบทบาทหน้าที่ และตามโอกาสที่เหมาะสม จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษามีเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง สามารถพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้บรรลุเป้าหมายได้ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาระบบการให้บริการและสร้างเครือข่าย โดยใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารผ่านทางระบบ LINE และ Facebook กับผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนั้นยังให้บริการด้านวิชาการ และให้บริการการใช้อาคารสถานที่แก่ชุมชนอีกด้วย จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับความไว้วางใจ ชุมชนมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยจัดทำ ID Plan และพัฒนาตนเองด้วยรูปแบบที่เหมาะสมอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถ ทักษะและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการจัดการศึกษาโรงเรียนบ้านสะแร โรงเรียนบ้านสะแรเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การศึกษาภาคบังคับ จากการศึกษาการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พบว่ามีปัจจัยที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนหลายด้านดังนี้ 1. ฐานะของนักเรียนและผู้ปกครอง ผู้ปกครองบางส่วนขาดการดูแลเอาใจใส่บุตรหลาน 2. กระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู ครูบางส่วนเป็นครูบรรจุใหม่ยังขาดประสบการณ์ด้านการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการชั้นเรียน 3. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ภาระงานของครูและผู้บริหารส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการสถานศึกษา จากปัจจัยดังกล่าวทำให้ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา มีความสนใจและต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพราะมีความเชื่อว่าการจะพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพได้นั้น ต้องให้การเรียนรู้และการพัฒนาเกิดที่ห้องเรียน 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 การศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและสภาพที่พึงประสงค์ของการพัฒนา โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน 2.2 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายเพื่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียน 2.3 ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพตามนโยบายของโรงเรียน และนโยบายของสพป.สุรินทร์เขต 3 มีการกำกับติดตามประเมินการปฏิบัติงานของครู โดยใช้รูปแบบการนิเทศภายใน 2.4 จัดตั้งศูนย์พัฒนาวิชาชีพครู มีโครงสร้างการบริหารศูนย์พัฒนาวิชาชีพอย่างชัดเจนและเป็นระบบ เพื่อเป็นศูนย์กลางการบริการให้คำแนะนำช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกแก่คณะครู ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเสริมสร้างชุมชนในการเรียนรู้วิชาชีพ GLC 3. นวัตกรรมการดำเนินการ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน โรงเรียนบ้านสะแรใช้นวัตกรรมการพัฒนาด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ประกอบด้วย P หมายถึง การวางแผนมีกระบวนการขั้นตอน คือการศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา การสร้างกระบวนการรับรู้ และออกแบบกิจกรรมการพัฒนา D หมายถึง การพัฒนาตามแผนที่วางไว้ C หมายถึง การติดตาม การตรวจสอบพัฒนาเป็นระยะ A หมายถึง การปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 4. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 4.1 เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านสะแรได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพอย่างทั่วถึง และมีห้องเรียนเป็นฐานในการพัฒนาทุกห้องเรียน ผู้บริหารครูโรงเรียนบ้านสะแรทุกคน มีแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ห้องเรียนที่เหมาะสมตามบริบทของห้องเรียนและบริบทของโรงเรียน 4.2 เชิงคุณภาพ นักเรียนมีคุณภาพทางวิชาการ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ และเรียนรู้อย่างมีความสุข ผู้บริหารคณะครูมีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ สังเคราะห์บริบทห้องเรียน บริบทโรงเรียน และได้รูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสม สามารถดำเนินการพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ขอรับรองว่าข้อความในข้อตกลงในการพัฒนางานนี้เป็นจริงทุกประการ